สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เส้นขนาน เรื่องเส้นขนานและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง โดยพบกับครูพิริยะแสงดี ครูโรงเรียนวัดยอดพระพิมล เส้นขนานนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองสร้างเส้นขนานจากการลากเส้นตามแนวขอบไม้บรรทัดนะครับ สองเส้นด้วยกันนะครับ ทั้งเส้นขอบล่างและขอบบนนะครับ จะได้เส้นขนานออกมาสองเส้นด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนกำหนดชื่อนะครับ เส้นตรง เอ บี นะครับ และเส้นตรง ซี ดี นะครับ โดยเส้นตรง เอ บี นะครับ ขนานกับเส้นตรง ซี ดี แล้วให้นักเรียนนะครับ เขียนเส้นตรง เค แอล นะครับ ตัดเส้นขนานที่จุด M และ N นะครับ อ่ะ เมื่อนักเรียนลองวาดเสร็จแล้วนะครับ จะได้ตัวอย่างตามรูปของคุณครูเลยนะครับ นักเรียนลองตรวจสอบดูนะครับ ครับ ครูจะให้นักเรียนลองหาขนาดนะครับ ของมุมภายในที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะครับ ว่ามีขนาดเท่าใดบ้างนะครับ นักเรียนลองวัดดูเลยนะครับ อ่ะ มีเพื่อนวัดออกมาแล้วนะครับ มุมหนึ่งนะครับ จะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ องศานะครับ มุมสองจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ มุมสามจะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบ องศานะครับ และมุมสี่นะครับ จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ มุมใดบ้างเป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันนะครับ ของเส้นตัดขวาง อ่ะ มีเพื่อนตอบมาแล้วนะครับ มุมหนึ่งนะครับ กับมุมสี่นะครับ เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันนะครับ ของเส้นตัดขวาง และมีมุมอะไรอีกครับ อ่ะ อีกมุมนึงนะครับ ก็จะคือมุมสองกับมุมสามนะครับ เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันนะครับ ของเส้นตัดขวางนั่นเอง ต่อมานะครับ ผลรวมของขนาดของมุมภายในที่เกิดจากเส้นตัดขวางนะครับ มีค่าเท่าใดบ้างนะครับ นักเรียนลองหาดูนะครับ อ่ะ มีเพื่อนตอบแล้วนะครับ มุมสองกับมุมสามนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ บวก ห้าสิบ องศา เท่ากับนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็มีมุมหนึ่งนะครับ กับมุมสี่นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา บวก ห้าสิบ องศานะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ทีนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองลากเส้นตัดขวางอีกหนึ่งเส้นนะครับ โดยให้ลากแตกต่างจากเส้นตรง เค แอล นะครับ แล้วสำรวจมุมภายในนะครับ แต่ละมุม โดยให้นักเรียนนะครับ วัดขนาดของมุมภายในนะครับ แต่ละมุมเลยนะครับ ว่ามีขนาดกี่องศานั่นเอง นักเรียนลองวัดดูนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียน หาผลรวมนะครับของขนาดของมุมภายในนะครับ ที่เกิดจาก เส้นตัดขวางนะครับ ว่ามีค่าเท่าใดนะครับ อ่ามีเพื่อนตอบมาแล้วนะครับ มุมหนึ่งกับมุมสี่นะครับ จะเท่ากับนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ บวกหกสิบองศานะครับ จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ อ่าแล้วก็มีมุมสองนะครับกับมุมสามนะครับ เท่ากับหกสิบองศานะครับ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะเส้นตรงนะครับสองเส้นที่ขนานกัน เมื่อลากเส้นตัดขวางนะครับ ผลรวมของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางจะเป็นอย่างไรครับนักเรียน อ่ะมีเพื่อนตอบมาแล้วนะครับนักเรียน ผลรวมของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง จะรวมกันนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ถ้าลากเส้นตัดขวางนะครับในแบบอื่นที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วขนาดของผลรวมของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางจะเป็นอย่างไรครับนักเรียน อ่ามีเพื่อนตอบมาแล้วนะครับ เพื่อนบอกว่าผลรวมขนาดของมุมภายในนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะผลรวมของมุมภายในบนข้างเดียวกันนะครับ ของเส้นตัดขวางจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเสมอนะครับ ทีนี้เราลองมาสำรวจมุมภายในนะครับ ของเส้นตรงที่ไม่ขนานกันบ้างนะครับ อ่ะครูให้นักเรียนนะครับ ลองสร้างเส้นตรงนะครับสองเส้นที่ไม่ขนานกันนะครับ แล้วสร้างเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัด เส้นตรงนะครับสองเส้นนี้นะครับ นักเรียนลองทำดูก่อนนะครับ อ่ะได้รูปออกมาแล้วนะครับ นักเรียน ถ้าส่วนของเส้นตรงนะครับ เอ็ม เอ็น ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง เค แอล เมื่อลากเส้นตัดขวางมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางจะเป็นอย่างไรครับนักเรียน นักเรียนลองหาดูนะครับ นักเรียนลองวัดนะครับ ขนาดของมุมภายในนะครับ แต่ละมุมว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ มีเพื่อนวัดเสร็จแล้วนะครับจะได้ว่ามุมหนึ่งนะครับ เท่ากับเก้าสิบองศานะครับ มุมสองเท่ากับเก้าสิบองศา มุมสามเท่ากับเก้าสิบแปดองศานะครับ และมุมสี่นะครับมีขนาดแปดสิบสององศา ทีนี้นะครับเราลองมาดูผลรวมของมุมภายในนะครับ บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับ ว่าผลรวมเป็นยังไงนะครับ
ผลรวมนะครับของมุมสองกับมุมสามนะครับ มุมสองนะครับวัดออกมาได้เก้าสิบองศานะครับ บวกกับมุมสามนะครับ วัดออกมาได้เก้าสิบแปดองศา จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดองศานะครับ
ทีนี้เรามาดูผลรวมนะครับของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มีเพื่อนตอบมาแล้วนะครับ มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะทีนี้เรามาดูมุมหนึ่งนะครับกับมุมสี่นะครับ มุมหนึ่งนะครับวัดออกมาได้เก้าสิบองศานะครับ บวกกับมุมสี่นะครับแปดสิบสององศานะครับ รวมกันจะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสององศานะครับอ่ะทีนี้เรามาดูผลรวมนะครับของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มีเพื่อนตอบมาแล้วนะครับว่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับ ลองมาทำแบบฝึกหัดนะครับไปพร้อมกันนะครับ ข้อแรกนะครับเขากำหนดมาว่าส่วนของเส้นตรงนะครับ จี ไอ ขนานกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม นะครับ โดยเขาต้องการอยากรู้ว่ามุม เค พี โอ นะครับมีขนาดเท่าใดนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ถ้าส่วนของเส้นตรงนะครับ จี ไอ ขนานกับส่วนของเส้นตรง เค เอ็ม ขนาดของมุมภายในนะครับที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ต้องรวมกันได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทีนี้นะครับเรารู้แล้วว่ามุม จี โอ พี นะครับมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศานะครับ ดังนั้นเราจะหามุม เค พี โอ นะครับ เราเอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดองศานะครับ จะได้ขนาดมุมออกมานะครับ ก็คือสี่สิบสามองศานั่นเอง เรามาดูกันต่อในข้อที่สองนะครับ ส่วนของเส้นตรงนะครับ เอช เจ ขนานกับส่วนของเส้นตรง แอล เอ็น นะครับ โดยเขาอยากรู้ว่านะครับมุม แอล อาร์ คิว นะครับมีขนาดเท่าใดนะครับ ถ้าส่วนของเส้นตรง เอช เจ นะครับ ขนานกับส่วนของเส้นตรง แอล เอ็น ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ โดยเรารู้แล้วว่านะครับมุม เอช คิว อาร์ นะครับมีขนาดเท่ากับแปดสิบห้าองศา ดังนั้นนะครับเราจะหามุม แอล อาร์ คิว นะครับได้จากการเอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับลบแปดสิบห้าองศา จะได้เท่ากับเก้าสิบห้าองศานั่นเอง มาดูข้อต่อมานะครับ ส่วนของเส้นตรง ไอ เค นะครับขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ นะครับ โดยเขาอยากรู้ว่ามุม โอ อาร์ คิว นะครับมีขนาดเท่าใดนะครับ ถ้าส่วนของเส้นตรง ไอ เค นะครับขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ ขนาดของมุมภายในนะครับที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางต้องรวมกันได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามุม เค คิว อาร์ นะครับมีขนาดเก้าสิบองศา ดังนั้นเราจะหามุม โอ อาร์ คิว นะครับได้จากการเอาหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับลบเก้าสิบองศานะครับก็จะได้คำตอบออกมาคือเก้าสิบองศานั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้เรามาดู ว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงนะครับ แต่ละคู่ขนานกันหรือไม่นะครับ เพราะเหตุใด ลองดูนะครับ มาดูแบบฝึกหัดข้อแรกนะครับ เรามาเช็คกันนะครับว่า สองเส้นนี้ขนานกันไหมนะครับ โดยเรารู้มุมแล้วนะครับว่ามุม เอ็น พี โอ นะครับ กับมุม พี โอ เอ นะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ โดยมุม เอ็น พี โอ นะครับ มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะครับ และมุม พี โอ เอ นะครับ มีขนาด ห้าสิบ องศานะครับ นักเรียนเอา สอง มุมนี้นะครับ มาบวกกันนะครับ จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ดังนั้นนะครับ เส้นตรง เอ อี จะขนานกับเส้นตรง เอ็น ไอ นะครับ เพราะว่าผลรวมของมุมภายในข้างเดียวกันบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ อ่า เรามาดูข้อที่สองนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่ามุม คิว ยู วี นะครับ กับมุม ยู วี เอฟ นะครับ อ่า โดยมุม คิว ยู วี นะครับ มีขนาด เจ็ดสิบห้า องศานะครับ และมุม ยู วี เอฟ นะครับ มีขนาด เก้าสิบหก องศานะครับ เมื่อนักเรียนนำสองมุมนี้นะครับ มาบวกกันจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด องศานะครับ ซึ่งไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ดังนั้น เส้นตรง บี คิว ไม่ขนานกับเส้นตรง จี เอฟ นะครับ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับจากวันนี้นะครับ เส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ถ้าขนาดของมุมภายในนะครับ บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ และเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกัน ขนาดของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกัน จะมากกว่านะครับ หรือน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง ก่อนจากกันไปนะครับ ในวันนี้ครูมีแบบฝึกหัดหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนลองฝึกฝนด้วยกันนะครับ มีด้วยกันสองข้อนะครับ นักเรียนอย่าลืม ลองทำดูนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ